สวัสดีค่ะทุกคน มากับลมอีกแล้ว ลมพัดอีกแล้วนะวันนี้ เฮ้ย แต่มีแดดโชคดีหนาวไม่มาก กูเคยเจอเห็ดแล้วนะคะ2 ดอก <laughs> นี่ เดินมาเข้าป่ามาไม่กี่ก้าวเอง ถุงมือยังไม่ได้ใส่เลย โอ้ย มีด หนึ่งดอก สองดอกตรงนี้ งามดิ ดอกนี้ 3จ้ะทุกคน <laughs> จะไปอยู่แล้วนะ เอามือปัดปัดใบไม้ เจออีก ถ้าปัดอีกจะเจออีกไหมเนี่ย สวยอยู่นะ ใส่ถุงใส่ถุงนะคะ อ้าว อันนี้ไม่ได้อยู่ในถุงเลยโอ้ย ใส่ดีๆ ใส่ดีๆ อย่าวิ่งหนีออกมา โอเค สาม สาม โอ้ย หนาวก็หนาว กูก็เห็นเห็ดแล้ว มีใครเห็นบ้างหรือยัง <laughs> เหลือเชื่อมาก ไม่อยากจะชมเลยว่าตัวเองสายตาดี แต่ว่าสายตาดีจริงๆ ทุกคนมีใครเห็นไหม เอาจ้องเร็วจ้ะ จ้อง เห็นยากนะ 2 1ตรงนั้น อ้าว ดอกที่2มีใครเห็นไหม ดอกที่2มีใครเห็นไหม อ้าว เดี๋ยวให้ดูดอกที่2ก่อนนะ ตรงนี้นะคะ ดอกที่2 ดอกแรกอยู่ตรงไหน ดอกแรก ดอกแรก อยู่นี่ มันอยู่ใต้ใบไม้ มันเห็นมาแค่หน่อยเดียวเอง เดี๋ยวขอเอามือปัดๆก่อนนะ กลัวถ้ามันมีมันจะไปเหยียบ โอ้ย โอ้ สวยมาก โอ้ ขามันเริ่มเลย โอ้ ดอกนี้ งามเวอร์วัง ตายแล้วลูกจ๋า สวยมาก อ่ะ ดูดอกนี้สิ ดีหรือเปล่าเนี่ย ไปเหยียบเขาเนาะ เราจะเดินเข้าไปข้างในลึกอีกหน่อย เผื่อลมมันไม่แรงมากเหมือนตรงนี้เนาะ ดูสิ เห็ดผึ้งนี่มันเรียกเราซะอย่างนั้น หยุดก่อนเธอ ฉันอยู่ตรงนี้ มีไหม เดินหาเห็ดบนเขานะคะ จะต้องเดินแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนคล้ายๆซิกแซกนะ เป็นแนวนอนไต่เขาขึ้นไป เพราะว่ามันจะมีโอกาสเจอเห็ดได้มากกว่า ป่ามันใหญ่เนาะเรา ไม่สามารถเดินได้ ทุกที่ ทุกตารางนิ้วเพราะฉะนั้น เดินแบบนี้โอ้ยดีที่สุด เดินมาจนสุดแนวนี้ กุ๊กไก่ก็จะกลับหลังจ้ะ นี่แล้วก็วนขึ้นไปทางนี้เดินย้อนกลับไปทางเดิมแต่ว่า ไต่ขึ้นไปเป็นระดับระดับเนาะ เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วมีใครเห็นเห็ดบ้าง ไปเก็บด้วยกันนะคะใครหาเจอหรือยัง ตาเอ๋ ไปเข้ามาไปเข้ามา เราเดินมาใกล้ๆเราก็ต้องดูเนี่ยเดี๋ยวเผื่อ มีดอกเล็กอยู่ที่เรามองไม่เห็นเนาะ เราอาจจะเหยียบเขาได้ แปลก เจออีกแล้วเจออีกแล้วมีใครเห็นเห็ดบ้างหรือยังเอ่ย นี่ไงนี่ไง เนี่ยฝนมันขาดช่วงมาพักใหญ่เนาะ ถ้าฝนตกลงมาเนี่ย ก็แปลว่าเห็ดพากันผุดเต็มเลยล่ะ เหมือนมันอยากจะเกิดอะ ดินก็เริ่มแห้งแล้วแต่ก็ ข้างล่างยังชื้นอยู่บ้างนะคะ ดอกนี้สวยมากเลยคุณผู้ชมเห็นแค่หมวกนะกุ๊กไก่ว่าสวยแล้วมีใครเห็นหรือยังเดี๋ยวเดินเลาะตรงนี้ไปดู ตรงนี้ผ่านไม่ได้ เห็นกันไหมเอ่ย <laughs> งามอยู่นะหัวแหว่งแค่นิดเดียวเอง สะใจมากเลยอะวันนี้หาเห็ดซ่อนแอบแต่มันแอบกุ๊กไก่ไม่มิดเด้อ เห็นกันหรือยังเอ่ยนานนานตรงนี้ล่ะตรงนี้อะไรนูนๆมาดูสิ ไม่มี ตรงนี้ เห็ดดอกนี้เห็นยากมากๆ คือเดินมาเจอแบบใกล้ๆเลยนะ มีใครเห็นบ้างหรือยัง เข้าไปใกล้อีกนิดนึง ลมวันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะ ไม่แรงนะคะ ลมพัดนิดหน่อย เวลามีพายุมีลมแรงเนี่ย เขาไม่ให้เข้าป่านะ คำแนะนำเขาไม่ให้เข้าป่าเลย แต่ว่าพวกเราเลือกป่าเนาะ อย่างตรงนี้เห็นไหม ต้นไม้เก่ามันเยอะ ตรงนี้เราจะไม่มาเลยนะ ถ้าลมแรง จัดๆนะ โดยที่เราไปแล้วเราไม่รู้เนาะ ไม่รู้ล่วงหน้า อย่างมีครั้งหนึ่งที่เราไปอะ พายุเข้า ซึ่ง ถ้าเป็นป่าสนที่มีต้นสนขึ้นหรือต้นเกาลัดขึ้นนะ พวกเรากลับทันทีเลยนะ เพราะว่าต้นไม้พวกนั้นน่ะ มันล้มง่าย มันโค่นง่าย แต่ถ้าเป็นต้นบีช พวกนี้คือต้นบีชนะคะเนี่ย ที่ต้นหนึ่งมีประมาณสัก 5-6 กิ่งใหญ่ๆ พวกนี้จะล้มยากมาก ป่าอย่างเงี้ยค่อนข้างจะปลอดภัย แต่ ถ้า ฟ้าร้องฟ้าผ่า ยังไงก็ห้ามเข้าป่าเด็ดขาด อันตรายที่สุดเลยนะ ฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ย ฝนนี่เป็นอะไรที่ไม่น่ากลัวเลย ปีนี้ฝนน้อยมากอะ แต่ลมเยอะมาก เมื่อกี้เจอเรื่องหน้าแตกละ อาย <laughs> คือ เห็นหมาสองตัว มันวิ่งให้พล่านเลยนะ วิ่งขึ้นวิ่งลง เดี๋ยวเหมือนวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นั่นน่ะ พวกไก่ก็ นึกว่าคนที่มายิงนกอะเนาะ เขาพาหมามาหลงอย่างเงี้ย แล้วเขากลับไปแล้ว หรือเขาหลงไม่เจอกันในป่ามันใหญ่เนาะ ป่ามันกว้าง กุ๊กไก่ก็เลยเรียกหมาเขา คือสังเกตดูวิ่งเป็น 4-5 รอบอะผ่านเราอย่างเงี้ย ก็เลยเรียกหมา พอดีกับที่เราเรียกหมาเจ้าของเขาได้ยินเนาะ กุ๊กไก่ไม่เห็นคนคนนี้เลยอะอยู่ห่างไปประมาณสัก5 เมตรเองอะ เขายืนซุ่มรอยิงนกอยู่ เขาคงเห็นเราตลอดแหละ เพราะเราอยู่ด้านล่างเนาะ เขาก็ผิวปากเรียกหมาเขา อ๋อ เราก็เลยรู้ว่าหมามีเจ้าของ เจ้าของอยู่ตรงนั้น กะว่า เจอสงสารหมาเนาะ ถ้ามันหลงอย่างเงี้ย เราเอากลับบ้านกับเราได้นะ ถ้ามันยอมไปกับเรา เรามีเบอร์โทรส่วนใหญ่อะ พวกหมาล่าเนื้อหมาล่านกอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีปลอกคอเนาะ มันจะมีเบอร์โทรอยู่ด้วย พอหาเจ้าของได้ วันนี้ถ่ายให้ดูบรรยากาศป่าด้วย วันนั้นกุ๊กไก่เหลือไว้ตรงนี้หนึ่งดอกเล็ก มีเหลืออีกไหมเนี่ย เก็บไปแล้ว ไม่เห็นเลย ไปไหนแล้วอะ ใครมาเก็บเห็ดฉันไปแล้ว หายไปไหนเนี่ย เฮ้ย มาช่วยกันหานะคะทุกคนเห็ดอยู่ตรงไหน เห็ดอยู่ตรงไหนเอ่ย เห็นกันหรือยังเห็นกันหรือยัง นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย โอ้มีแฝดอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยพอมันหายไปครึ่งต้นดูสิ แกจะขึ้นติดกันทำไมนะไม่แยกกันเนาะอันนี้จะได้โต ดอกนี้สิทุกคน <laughs> น่าสงสารมันมากเลยอะ หัวเล็กนิดเดียว หัวเกือบไม่มีเลยอะ เอาไม้ออกมา เคยเจอดอกเล็กดอกนี้นะคะแล้วก็ไม่ทันมองดอกนี้อะ นี่ด้วย นี่ทำหมวกมันหักเลยอะดูดี โอ้โห น่าสงสาร เอาเด้อเอาเด้ออันนี้ให้ทากกินแล้วกัน นี่ล่ะขอดูหน่อย อีอันนี้ก็เก็บได้ <laughs> ตลกตัวเองมากเลย ดอกนี้ถ้าจะสวย น่ารักจัง เจ้าจิ๋วเก็บได้ปะเนี่ย ดอกเล็กๆยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ได้ จุดเล็กๆนะคะตรงนั้น ก็เห็ดผึ้งหวาน ดอกมันเล็กมาก ดอกนี้ปิดไม่ได้อะหาอะไรปิดไม่ได้ เพราะมันโล่งอะ เจอหลายดอกเลย แล้วก็ เอาใบไม้ หมกๆเอาไว้ อยากแบบว่า เดินถ่ายไปชิวๆบรรยากาศป่า เจอเห็ดดอกใหญ่โป๊ะตรงหน้าอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้ยากมากนะ เจอเห็ดดอกใหญ่นี่คือถือว่าเป็นโชคดีมากๆที่ไม่มีใครเห็น มีคุณผู้ชมบอกว่า เห็ดที่อิตาลีไม่เหมือนที่อื่น ดูมันเล็กๆป้อมๆ <laughs> ตลกอะ คือแบบ มันโตไม่ทันนะ ไม่ใช่มันเล็กนะคะ <laughs> ย้อนไปดูคลิปเก่าๆ หรือคลิปบางคลิปก็มีนะที่เก็บได้ดอกใหญ่นะคะ เห็ดที่นี่มันก็ปกตินะ ถ้าปล่อยให้โตมันก็ใหญ่ เดี๋ยวต้องเดินย้อนขึ้นไป ตรงนี้ไม่มีแล้วนะ แต่ว่า เห็ดผึ้งหวานที่นี่โตไม่ทันคนเก็บนะคะ กูไก่กล้ารับประกันเลยนะ ค้นข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว ประเทศในยุโรปที่ กินเห็ดผึ้งมากที่สุดประเทศอิตาลีนะ แล้วคนเข้าป่ากันลุ่มๆทุกวันนะทั้งวัน จะเช้าจะบ่ายมีคนหมดนะ เพราะฉะนั้น เห็ดมันโตไม่ทัน ไม่ใช่ว่าดอกมันเล็กนะคะ มันไม่มีโอกาสโต สงสารมันเหมือนกันนะ ช่วยกันหาเห็ดนะคะทุกคน อยากให้คุณผู้ชมมีส่วนร่วมมากเลย อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ มีเล็กใกล้ๆอย่างนี้ทุกคนเห็นกันไหมมีดอกเล็กๆอยู่ใกล้ๆตึ้งๆ นี่เล็กแค่ไหน เก็บได้เก็บได้ อีกหนึ่งตรงนี้ เห็ดพวกเนี้ยเนาะถ้าปล่อยไว้ดอกมันก็จะใหญ่ ใครจะปล่อยไว้อะ คนอื่นก็มาเก็บอยู่ดีนะคะ ดูดอกนี้เกิดนะทุกคน <laughs> ใต้กิ่งไม้วางสัมภาระ อย่ากลิ้ง ระวัง อย่า ห้ามกลิ้ง ถ้ากลิ้งลงไปนั่นคือแบบว่า <laughs> ป่นเห็ด <laughs> แหลกเลยล่ะ เฮ้ยดอกนี้สวย ต้องถ่ายรูปหน่อย ดอกเล็กๆแบบนี้นะคะกำลังผุด เยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวดูดินข้างล่างนะ ดินยังชื้นอยู่นะคะ ยังมีความชื้นอยู่ แต่ฝนไม่ตกเลยอ่ะ ดูพยากรณ์อากาศช่วงนี้ฝนจะไม่ตก ก็เริ่ม ออกน้อยอ้าวนู่นนู่นนู่นนี่ เจอแล้วเจอแล้ว อุ๊ยอุ๊ย มันออกแนวแบนนะนี่ดูดิ <laughs> เห็นเห็ดดอกนั้นไหม มันโดนใครเหยียบ ไม่ใช่คนแน่ๆ เพราะถ้าคนนะ จะต้องแบบ เขาเรียกอะไรป่นเลยอะ นี่มันไม่ป่น <laughs> เหมือนพวกกวางพวกอะไรมันเตะไว้นะ เอาสิจ้า วันนี้ก็สนุกกันอีกแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนุกใช่ไหม
ใช่สนุกสนุก
แปะโป้ง แปะโป้ง ตึ้ง